สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเก๋นะคะวุ้นตะมุตะมินะคะก็วันนี้นะคะครูเก๋จะพามาทำวุ้นกรอบค่ะ ส่วนประกอบของเราก็จะมี ผงวุ้นตานางเงือก เอ เอ ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะแล้วก็พวกน้ำผลไม้ต่างๆนะคะอันนี้ครูจะใช้ไซส์เล็กเนื่องจากว่าเราจะทำน้ำปริมาณของเหลวรวม สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่านะคะแล้วเราจะต้องเตรียมนะคะถ้วยตวงของแห้งนะคะ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงหรือหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงนะคะเราต้องเตรียมช้อนตวงนะคะหนึ่ง ช้อนชาตัวนี้นะคะ เราจะใช้นะคะ อันดับแรกพวกพิมพ์ต่างๆที่เรามีนะคะเล็กๆน่ารักกระจิกเล็กอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้แดดกำลังดีนะคะเรามาเริ่มทำวุ้นกรอบกันดีกว่า ค่ะครูได้ทำการแช่ผงวุ้นนะคะในน้ำ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ผงวุ้นที่ครูใช้คือ สาม ช้อนชานะคะแช่ในน้ำ สองร้อยมิลลิลิตร ไว้แล้วเป็นเวลา สิบห้า นาทีเราก็จะเทใส่ลงในหม้อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียน เทน้ำผลไม้นะคะอ่ะเราทำจากน้ำ ทับทิมก่อนนะคะ หนึ่งกล่องเท่ากับอีก สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะวุ้นกรอบทำง่ายค่ะทำไม่ยาก นะคะบีบใส่ลงไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดไฟนะคะ ให้นักเรียนเตรียมน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายนะคะเราจะ ตวงน้ำตาลทรายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงหรือหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงของแห้งนะคะ เราจะเตรียมน้ำตาลทรายไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงก็คือสองตัวนี้นะคะ อย่าลืมปาดนะคะ จุดห้าไปแล้วนะคะกับอีกหนึ่งถ้วยตวงนะคะ นะคะเราก็ปาดน้ำตาลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้เต็ม เรียบร้อยค่ะ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงนะคะหลังจากนั้นค่ะเริ่มเปิดไฟเลยเราก็เตรียมส่วนผสมแค่นี้เองนะคะนักเรียนไม่ยาก นะคะการทำวุ้นกรอบก็คือนักเรียนต้องใช้ไฟกลางนะคะคนเขา นะคะให้เขาเดือดฟู ไฟกลางเลยค่ะตอนนี้นะคะ การที่เราแช่วุ้นในน้ำเปล่าเพื่อให้เขาอิ่มตัวเนี่ยจะทำให้ ในการเคี่ยวเราใช้เวลาไม่นานนะคะนักเรียน เราก็จะได้วุ้นกรอบรสน้ำผลไม้อร่อยๆนะคะ ชื่นใจนะคะ เราจะทำให้เขาเดือดฟูขึ้นมาเลยนะคะนักเรียนก่อนที่จะใส่น้ำตาลลงไปรอบแรกนะคะ เราใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางไฟแรงได้เลยนะคะวุ้นกรอบคนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ การตากแดดนะคะนักเรียนตากแดดอยู่สามวันนะคะ ก็จะได้วุ้นกรอบแล้วนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะเดือดเร็ว ถ้านักเรียนกลัวสีสีแดงเนี่ยค่ะสำหรับวุ้นกรอบเนี่ยจะเป็นสีที่ drop นะคะในการตากแดด ดังนั้นเราสามารถเติมสีได้นะคะเวลาซีดแล้วเนี่ยก็จะสีสวย แต่รสชาติของน้ำผลไม้ที่เราเลือกใช้ก็จะอร่อยนะคะ นะคะเราก็จะเคี่ยวให้เขาขึ้นฟูก่อนนะคะให้เดือดฟู เห็นไหมคะเขาต้องเดี๋ยวต้องรอให้เขาเดือดก่อนนะคะเราถึงจะใส่น้ำตาลลงไปได้นะคะ นะคะอันนี้ก็ ละลายหมดแล้วนะคะนักเรียนเพราะว่าเขาหนืดแล้วนะคะเริ่มหนืดนิด ครูเก๋รอเดือดแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะเราจะเคี่ยวให้เขาเดือดแบบนี้นะคะเราจะคนช้าๆเบาๆเพื่อให้เขาเดือดก่อน เดือดขึ้นมาเยอะๆก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดอีกทีหนึ่งนะคะคนให้น้ำตาลทรายละลาย น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะนักเรียน แล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ เราปล่อยให้เดือดอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะเป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะนักเรียนเดี๋ยวปล่อยให้เดือดฟูประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที นะคะเราก็ปิดไฟแล้วก็หยอดในพิมพ์ซิลิโคนที่ทนความร้อนนะคะนักเรียนได้เลยนะคะ โอเคค่ะเราปล่อยให้เดือดฟูแค่นี้พอค่ะเรียบร้อยค่ะเดือดได้ที่แล้วนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เราก็ปิดไฟเลย หลังจากนั้นนะคะเราก็ เตรียมพิมพ์เลยค่ะ นะคะ ครูจะเริ่มจากพิมพ์ ตัวนี้ก่อนละกันนะคะเซตนี้ พิมพ์ที่นักเรียนมีเลยนะคะที่บ้านตัวไหนก็ได้ นะคะ ต้องเป็นพิมพ์ที่ฟู้ดเกรดนะคะนักเรียน เขาก็จะเป็นสีสันประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ในพิมพ์เลย เดี๋ยวเราก็รอไป ตากแดดให้เขาเซ็ตตัวแล้วก็แกะเอาไปตากแดดนะคะ ให้ได้กลิ่นหอมๆของน้ำผลไม้ที่เราเลือกเลยนะคะ นักเรียนเลือกใช้พิมพ์ที่หนานิดนึงนะคะ เวลาบางๆเกินไป เวลาทำวุ้นกรอบแล้วเวลาตากแดดเขาจะหดตัวไม่สวยนะคะ ไม่หนามากไม่บางมากนะคะ เอาแบบน่ารักตะมุตะมินะคะ เรามีพิมพ์ที่บ้านอันไหนน่ารักน่ารักเราก็ใส่เลย หรือจะเป็นพิมพ์ซิลิโคนสามเซนปกติ ก็ใช้ได้นะคะ อันนั้นออกมาน่ารักเลยนะคะ ค่ะตัววุ้นกรอบนะคะที่เราทำเป็นน้ำทับทิมก็เซ็ตตัวแล้วประมาณนี้นะคะ เราก็จะแกะพิมพ์ นะคะ นักเรียน ก็อย่าลืมล้างมือนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะ ประมาณนี้ เราก็จะเอาไปตากแดดส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครูจะเอาไป ใช้ เครื่องอบนะคะ เราจะแบ่ง นะคะ ก็เรียงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวไหนที่จะเอาไปตากแดดนะคะ ตัวไหนที่เป็นตัวเกินๆเราก็ตัดออกนะคะ นะคะ เดี๋ยวครูจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับ เอาไปตากแดดกับครึ่งหนึ่งเอาไปอบนะคะ ในแต่ละพิมพ์นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่ง นักเรียนอย่าลืมล้างมือนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เพชรนะคะ ค่ะ ต่อด้วยพิมพ์ ตัวการ์ตูนเลยนะคะ นะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้ มันจะมีความน่ารักตะมุตะมินะคะ นักเรียนเวลาเราทำพิมพ์น่ารักน่ารัก พิมพ์กรอบเราก็จะมีเสน่ห์ขึ้นมานะคะ นะคะ ครึ่งหนึ่งเอาไปตาก ครึ่งหนึ่งเอาไปอบนะคะ เก็บตัวเกิน เวลาแห้งแล้วมันจะไม่สวยนะคะนักเรียน ก็จะมีความหอมๆของน้ำทับทิมนะคะ ค่ะ ตัวต่อมาเป็นหัวใจนะคะ